แต่เรามอบรักให้แก่กัน
สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านแล้วก็ผู้ที่ติดตามรับชมช่องลูกพีช Channel นะคะ วันนี้เป็นวันที่สองของการอยู่บนดอยนะคะเฮ้ยรู้สึกว่ามีความสุขมากนะคะ เพราะว่าตัดขาดจากโลกในเมืองไป สองสาม วันได้นะคะ คุณยายสบายไหม อันนี้คือที่นั่งระดับ first class นะ <laughs> ของพี่กับคุณยายนะ สบายไหมคะ ไม่ต้องไปนั่งไกลถึงรถตู้เนาะเราก็นั่งที่บ้านนี่แหละ มันเป็นอะไรนะ ที่นั่งเก่าของใครเนี่ยนะ รถตู้ใช่ไหมเนี่ยของใครอะ อ๋อของน้าพิษนะคะ ของน้าพิษแกเอามาให้ เพราะว่าแกเห็นว่าที่นั่งที่เนี่ยไม่แข็งนะ เราต้องมีที่นั่งเท่ๆดิเป็นไง สบายนี่พนักพิงพ่อเนี่ยปืมน่ะ <laughs> แต่ของพิษไม่มีอ่ะ
我不不呢，这那个那个。
อ๋อเหรอ อ๋อ ยายบอกว่าต้องจับไว้พี่กลัวพี่จะตัดหงายไปข้างหลังนะ จริงๆแต่อันเนี้ยมันยึดได้ มันอยู่ทางเนี้ยเนาะยายเนาะ แต่ทางเนี้ยมันยึดไม่ได้นะคะ โยกโยกเออ ก็วันนี้นะคะ พีชก็เอาเสื้อผ้ามาไม่กี่ชุดเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ซักเนี่ยมันก็จะไม่มีใส่ เพราะว่าที่นี่ไม่มีเครื่องซักผ้านะคะ ไม่มีที่อบเสื้อผ้า เราต้องซักมือนะคะ แล้วก็พี่เคยบอกพี่ๆว่ามีการซักแบบโบราณที่ใช้ไม้ตีอ่ะ วันนี้พี่จะซักให้พี่ๆดูนะคะเนี่ยแดดกำลังดีแต่ว่าเรื่องของเรื่องไม่มีแฟบนะคะ พี่ต้องลงไปซื้อในหมู่บ้านซึ่งไกลพอสมควร และก็รถไม่สามารถลงไปได้นะคะ ต้องเดินไป พี่ต้องเดินไปละ โอเคคุณยายจ้าจ้า
ก็นะ
จ้าผีแฟบ
ก็ปีเป้
แฟบอีชอจ้าจ้า
没有。
<laughs> ยายบอกว่าไปไม่ไหวนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะให้ดูทางนะคะ เนี่ยคุณยายต้องใช้ไม้เท้านะคะ เดี๋ยวนี้เมื่อก่อนไม่ได้ใช้นะ แต่เดี๋ยวนี้คืออายุมาก
那瞧着好渣的。
เอ๊ะชอบนะ ยายบอกว่าจะซักที่ไหนพี่บอกเดี๋ยวซักในห้องน้ำมากันเดี๋ยวพี่ลงไปซื้อแฟบก่อนเพราะตอนนี้ไม่มีแฟบในการซักผ้านะคะ แล้วก็อาจจะนั่นไงว่าแล้วลุกปุ๊บตักหงายเลย <laughs> แล้วก็อาจจะซื้อแฟบแล้วก็มาซักที่บ้านพ่อปอตอนนี้เดี๋ยวพี่ไปซื้อแฟบก่อนละกัน แล้วก็จะให้พี่ๆนะคะ ได้ดูหมู่บ้านของยายด้วยว่า บ้านของยายพี่อะอยู่หลังแรกนะ แล้วก็อยู่บนสุดด้วยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศตอนนี้พี่ไปซื้อแฟบร้านข้างล่าง มันไกลอยู่นะ เดี๋ยวต้องเดินไป ไปค่ะ เดี๋ยวพี่จะพาพี่ทุกท่านนะคะ ไปดูร้านขายของของหมู่บ้านของยายพี่นะ แล้วก็ดูเส้นทางที่ต้องไปซื้อแฟบด้วยปะนี่มันจะเป็นเส้นทางเล็กๆแบบนี้ที่พี่บอกว่ามอเตอร์ไซค์หรือว่ารถไม่สามารถไปได้นะคะ ถ้าไปได้ก็สุดยอดแล้วล่ะ นี่ อันนี้เป็นรั้วของบ้านยายพีชนะคะ เป็นรั้วแบบนี้เลย จะบอกว่าจากบ้านยายลงไปถึงข้างล่างนะคะ เป็นหมู่บ้านกะเหรี่ยงแดงทั้งหมดนะคะ เป็นหมู่บ้านของคนกะเหรี่ยงนี่ บ้านกะเหรี่ยงเป็นแบบนี้นะคะ อืมมีบ้านเขาค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ เอดีพ่อเหรอ อันนี้เป็นเพื่อนของคุณยายนะไปทักทายเขาหน่อยเมซี่เต้เหรอ ฮะ คุยได้ดีกว่าเมเต้เหรอ
哦，哦，一他冇去呗，
อ๋อในเมเต้นะ
别不是是别家我可为呢。
อ๋อ คุณยายเหลาไม้นะคะ ก็เข้ามาทักทายคุณยายคุณยายเป็นเพื่อนของคุณยายพีชนั่นเองไอ้เจ้าผีมาเฉียบเปียเลยนะ
啊，别个别，
อ๋อ เดินเลยนะเปล่า
啊别，
แต่บุ้ยค่ะ
啊，
แวะมาทักทายคุณยายเขาเฉยๆนะคะ เห็นพี่ตั้งแต่เด็กแล้วล่ะ
ไม่
ไม่เจอนะ
เหรอ
น่ารักไหม พี่กับแมวคนนั้นรักกันไอ้ยูไป แต่ปุ้ยค่ะ ไปค่ะ เมื่อก่อนตอนเด็กก็ชอบมาเล่นแถวนี้นะคะ เพราะว่าอะไรนะ ลูกสาวของคุณยายก็เป็นรุ่นพี่ของพีทนะที่ชอบมาเล่นกับเขาไปค่ะ นี่เห็นมุมหมู่บ้านข้างล่างด้วยนะคะ อันนั้นคือหมู่บ้านของคนไทยใหญ่แล้วนะคะ ข้างล่างแต่ส่วนข้างบนทั้งหมดเนี่ยเป็นของคนกะเหรี่ยง เป็นญาติกันหมดเลยนู่นก็บ้านญาติพี่นะคะ บ้านญาติที่ทุกหลังเลยนะคะ เป็นพี่น้องกัน เขามีงานที่วัดด้วยเป็นงานกฐินเขาบรรบรรเลงดนตรีไทยใหญ่ด้วยนะคะ เนี่ยเห็นไหมพี่บอกมอไซค์ไม่สามารถมาได้เพราะเป็นแบบนี้นะคะ ขาลงไม่เท่าไหร่ขาขึ้นนี่สิอันตรายมาก ปวดขาแน่ๆนะคะ โมดีค่ะ อันนี้ก็เป็นน้องของยายพิษนะคะ
อ่า
เมเมเดค่ะ
มันไม่ใช่ก็จะโตแล้วนะ
อ๋อก็ชอบตอบ
อ๋อ
เมเดโม
กูดูเลยบ้าบอเลยนะ
อ๋อพรุ่งนี้เป็นวันพระนะคะ เขาก็จะทำเป็นถวายพระ อันนี้ อันนี้คือบ้านของแท้ของกะเหรี่ยงนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ เท่ไหม เป็นแบบว่าทรงกะเหรี่ยงของแท้นะคะ
โอ
โอ้ย
้
นะคะ ก็เก่านะคะ อันนี้เป็นน้องของยายพีชนะคะ แกก็อยู่กับแฟนแกแล้วก็ลูกชายแกก็เป็นลูกพี่ลูกน้องกับพี่เบชาค่ะ แปซานะคะ
ที่สำคัญขาดไม่ได้คือนี่เลย น้องแป๊ะซะนะครับ หัวหน้าทีมในครั้งนี้นะฮะแล้วก็ทีมงาน
แม่ของแปซานะคะใครที่อยากเห็นแม่แปซาคือคนนี้นะคะ ลูกพี่ลูกน้องกับพีชนั่นเอง
แล้วก็โต
จะผีจะแปะใช่ไหมพี่หมอ
พี่จะเปีย
อ๋อเด้อเลยนะ
อ๋อจะเปียอ่าจะไม่เจอละ
อ๋อแต่บุ้ยหมอ ค่ะ ค่ะ อันนี้คือคำอวยพรจากผู้ใหญ่นะ <laughs> ไป ไม่อยากคิดสภาพตอนขึ้นมาเลย ดู ทางลงนะคะ นี่เออจอจอแล้วคือจะดูหมอ <laughs> เห็นหมู่บ้านหมดเลยนะคะโอ้ยอ๋อหนอมอ๋อ ป้าพี่บอกว่าระวังหมาหมาดุมากนะคะ <laughs> ระวังหมากัดอ๋อหมอไปเอาลงไปค่ะค่ะเมเด
我说当的，
ฮะพอสตอกำลังกำลังทำความสะอาดห้องไอ้ห้องสะอาดคือไอ้สวนอยู่นะคะ
这个就嘛把
ฮะ
头有为呢。
<laughs> ในปลาสตอเดพวกค่ะ
这个吧，嗯，
ในปลาสตอเดเบอร์หนังค่ะ
我搬到上了这个上，
อ๋อในหิวปะเด
嗯，
ในหิวแต่ปะเด
我呢，你这个西就那，
อ๋อ ที่ไงโดนะโม
你摸了了，你摸了，碰摸了。
อ๋อ <laughs> ไม่ได้มาเที่ยวนานนะยายจำไม่ได้ถ้าเกิดว่าไม่ทักยายแล้วยายจำไม่ได้นะคะมีต้นนั้นด้วยมาลิ้นมาลิ้นไม้พี่ๆเคยเห็นไหมคะเขาเรียกว่าหมาลิ้นไม้หรือว่าแถวนี้เรียกว่าหมาลิ้นช้างนั่นเองนะคะ <laughs> เอากินกับน้ำพริกอร่อยมาก
你爸爸呢？
อ๋อเจ้าผีชาเปียนะพ่อโอเลี้ยพ่อนะทักทายคุณยาย
我不就让你给，
อ๋อ <laughs> ยายเขาบอกแข็งแรงมากเลยเนาะเดิน
我叫叫那边呢，
ฮะ
我叫的。
โอเดอร์กิมะอ๋อ <laughs> สบุยนี่ค่ะ
哦，你不用我的。
เออ อ๋อพี่มีแฟนรออ่ะเขาบอก <laughs> โอ้น้องหมาป้าบอกว่าหมาดุมากดูสภาพหมาติดหางให้ด้วยนะระวังหมาดุอะค่ะ
สวัสดีก็ได้ลูกพี่
อ๋อสวัสดีค่ะพี่เจ้าผีจับแก๊สสวัสดีค่ะหมาดุจริงด้วย
แงะ อ่าเนาะ
อ่าจ้ะ
อืมหนูเบียร์ไม่ได้หมากระดิกหางหมาไม่กัด
หมากระดิกหางมาไม่กัดอ่ะกัดใช่ไหมพี่
ไม่กัดไม่กัด
อืม <laughs> ไปหามากเลยถึงถนนใหญ่แล้วนะคะเดี๋ยวพี่จะพาพี่นะคะไปดูร้านค้าของหมู่บ้านยายพี่นะคะไปนี่นี่ให้ดูทางก่อนที่เราลงมานะคะนู่นสุดลูกหูลูกตาเลยถึงข้างบนนู่นนะคะไปค่ะใกล้ถึงร้านค้าแล้วนะคะเดี๋ยวพาไปดูร้านค้านะคะอันนี้เป็นร้านค้าเล็กๆนะคะในหมู่บ้านแต่ว่าขายของที่จำเป็นทั้งนั้นเลยนะคะอันนี้ก็เป็นชนบทเล็กๆนะคะของบ้านคุณยายพีชแต่ว่าอบอุ่นมากนี่ร้านค้าอยู่ตรงนี้นะคะมาเราไปดูดีกว่ามีอะไรขายบ้างมีแป้งขายไหมคะพี่
ฮะ
อะไรนะแป้งมีไหมคะ
ไม่มีจ้ะอ๋อมีจ้ะมีแต่ไอ้แจ๋ว
อ๋อ ขอได้ค่ะ
มีเจียวด้วยมีไอ้อีซี่ด้วย
ฮะมีอ๋อมีอีซี่ด้วยมีเตี๋ยวด้วย
อีซี่สิบบาทเจียวยี่สิบ
อีซี่เสื้อผ้าพี่มีแค่สองสามผืนเองมีไอติมด้วยเหรอคะพี่มีจ้ะ
มีจ้ะมีตู้นู้นจ้ะ
แต่เราซื้อไอติมไปให้คุณน้ากับคุณยายดีกว่า
น้าไม่กินไอติมหรอก
คุณน้ากินอะไรคะ
กินไส้
อ๋อคุณน้าไม่กินไอติมกินไส้ <laughs> แสดงว่าคุณน้ามาซื้อไส้ย่างบ่อยมากๆนะคะ
ใช่
อ๋อมีหม่าล่าด้วยเหรอคะพี่ เป็นหม่าล่าหรือเป็นอะไรคะอันนี้
หม่าล่าจ้ะ
อ๋อเป็นหม่าล่านะคะที่หมู่บ้านนี้เขาก็มีหม่าล่าขายด้วยนะคะนี่ เขาย่างแบบนี้ เป็นร้านค้าแบบว่าครบครันนะไม่ต้องไปไกลถึงในเมืองละดีแล้วไม่ต้องไปกลับเมืองละ โอเคเดี๋ยวพี่ขอจ่ายตังค์ก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนค่ะ ซื้อแฟบมาเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ซื้อไอติมมาด้วยสามอันไอติมมาละสิบบาทเองนะคะ สามคนสามอันนะคะแล้วก็แฟบสิบบาทเดี๋ยวพี่จะกลับไปซักผ้าแล้วก็ตากผ้านะคะวันนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรมากเลยวันนี้ทำกับข้าวกินกันแล้วก็ ยังไม่ได้ซักผ้าแค่นั้นแหละค่ะต้องรีบมาซื้อของก็รีบถ่ายคลิปให้พี่ๆนะคะเดี๋ยวต้อง ไปอัปโหลดที่มี Wi-Fi น่าจะ ขอ Wi-Fi วัดหรือว่าอะไรประมาณนี้นะคะเพราะว่ามันไม่ค่อยมีสัญญาณแล้วก็ไม่ค่อยมี Wi-Fi ดูทางนู้นพระอาทิตย์ตก สวยมากเลยนะคะ เห็นพระอาทิตย์ตกที่หมู่บ้านด้วยนะคะ ไปแสงแดดกำลังเริ่มตกแล้วนะคะวันนี้คือทำอะไรหลายอย่างจัดเตรียมที่น้องที่นอนนู่นนี่นั่นก็เลยไม่ไม่มีเวลาได้ซักผ้านะคะต้องรีบกลับไปซักยิ่งไม่มีเครื่องอบผ้าด้วยเนาะ ไม่รู้จะแห้งเมื่อไหร่พรุ่งนี้นู่นละค่ะไปค่ะ เหนื่อยมากเลยนะคะถือว่าเป็นการออกกำลังกายชั้นดีเลยนะคะขึ้นมาเนี่ย ไปแวะดูคุณยายคุณยายทำอะไร โอ้ ให้เข้าไก่ ข้าวเอ๊ะพ่อ ค่ะอุดแม่แม่
ว่าเจอนะแม่
อ๋อคุณยายเขาก็เลี้ยงไก่เหมือนกันนะคะเหมือนที่บ้านของยายพี่เลย
โอ้ย ลุยสลาเลย
มีแค่สิบกว่าตัวนะคะ
โอ้ย
เอ๊ะอยู่ในนี้อีกเนี่ย
อาโมเจดโมนะโมอาโมเจนะโม
อ๋อมีตัวแม่สองตัว
ผู้เสียนะโฮลิซะ
แล้วก็มีตัว ที่แก่ด้วยนะคะเหนื่อยมาก ในเมซุยเต้พ่อ
มีประเทศ
ยังไม่มีกับข้าว <laughs> ทำข้าวกับแกงอะไรค่ะ เหนื่อยมาก ที่ตรงนี้เห็นวิวมากเลย เห็นวิวสวยมากเลยเนาะ อันนี้คือบ้านหลังที่สอง ต่อจากบ้านของยายนะคะ เหงื่อแตก อันเหนียว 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 อ่ะกลับบ้านไปซักผ้าดีกว่าไม่งั้นคืนนี้ไม่มีเสื้อผ้าใส่แน่นอน ไปค่ะ หิ้งพระ ศาลพระภูมิบ้านอร่อยไหมคะคุณน้า เมื่อกี้เจ้าของร้านแซวว่าคุณน้าไม่ชอบกินไอติมนะคะชอบกินไส้ย่าง
มีไส้ย่างไก่
<laughs> ไส้ย่างไก่
ไอติมใช่ไหมไอติม
<laughs>
<laughs> 这这个弄
อ่ะค่ะตอนนี้นะคะที่จะให้คุณยายนะคะสาธิตการซักผ้าแบบคนโบราณให้ดูนะคะว่าเขาทำยังไงนะคะ
มาแม่
มาเพื่อ
nó nó
เขาก็ทำอย่างนี้ใช่ไหมคุณยายเสื้อเขาก็จั่ว ก็ ใส่น้ำเข้าไป
มันในหอจอ
อืม จะ ไม่ได้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวบ้านน้ำมือหนูเรียนนะ
อ่า
น้ำมือขวัญเนี่ยก็ว่า
อ๋อเราห้ามตีแรงค่ะ
ไม่ไปเอาหนูฮะ
นี่นะพ่อ
อืม
เมื่อก่อนพี่เห็นยายพี่ทำเขาก็ทำที่น้ำปลายเนาะไม่ไหน
อืม
มันจะสะอาดได้ยังไงพ่อ
พาน้องแค่ได้
นี่นะ
มีขนมให้เลยไม่มี
<laughs>
พาน้องแค่ได้พันยาก็เลยนะเด้อ
ไม่เลย
พาน้องแค่ได้เด้อนะ
แล้วก็เสร็จแล้วก็ใส่ในนี้คืน อ๋อแล้วก็เอาเสื้อมา อันนั้นนี่จ้ะฮะ
อืม
อืม อ่ะแล้วก็ทำไงต่อ
มันชอบมันเลยที่ชูตัวเขาอ่อน
อ๋อเวลาเขาทำห้ามตีแรงนะคะ เหมือนสับหมูเลยอะ <laughs> เหมือนลาบเสื้อ
ว่า
ฮะ
ว่าเนี่ย
แล้ว
มาปลา
เออแปะอ่ะแล้วยายไม่ใส่แฟบเหรอ เสื้อมาแฟบตัว
是不多个些，没了。
ยายอ่ะจะเป็นคนที่ไม่ค่อยใช้แฟบนะคะแต่แกจะใช้สบู่มากกว่านี่ เป็นสบู่ซักผ้าแบบนี้นะคะนี่คือเอาไว้ซักผ้านะคะไม่ได้ไว้ถูตัวนะอันนี้อันนี้ซักผ้า
那是吧？
อ่ะทำไมทำไมดิทำไมดิ
ไม่เอาปีกจิกไก่เนี่ย
มันสู้กันนะดูมันสู้กันนะ
ปี
ฮะ
เจ็บมากไม่เอาละ
นะ มันไม่จิกอะนะ
ไหนไหนไม่จับเนี่ย
นี่นะคะสามารถอุ้มได้ไก่ที่นี่ไม่ดื้อเลยนะนะอุ้มตัวนั้นดิ
อันนี้มันไม่ได้
ชื่ออะไรนะตัวนี้
ปี
ไอปีทำไมต้องเรียกไอปี
อาเป๋
อ๋อถึงว่าทำไมมันจับง่ายจังเพราะขามันปีหรือเปล่า
那滚下来，那不要钱。
เฮ้ย
จับได้ทุกตัวแหละเนี่ยนะ
คอแข็งอะฮะ
จับได้ทุกตัว
จับได้ทุกตัวนะเพราะเราเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กอะเนาะลงหม้อ ไปไปตากผ้าดีกว่า ไก่บนดอยมันจะเชื่องอย่างนี้แหละ
ปีครับปี
ตอนนี้เราซักผ้าของพี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะนี่คือการซักผ้าแบบโบราณเมื่อสมัยก่อนนะพี่ก็ซักไม่เป็นเนาะแต่ยายบอกว่าห้ามตีแรงเพราะว่าอย่างนั้นเนี่ยผ้ามันจะเนื้อผ้ามันจะเสียได้เนาะเราต้องค่อยๆตีนะคะเหมือนกับสมัยนี้เวลาเราขยี้แรงผ้ามันก็ขาดได้นะคะ ทำอะไรอย่ารุนแรง คิดว่าน่าจะไม่แห้งแน่นอนคืนนี้ อ่ะโอเค ตากผ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็พรุ่งนี้เช้าแดดก็น่าจะมาทางนี้นะคะผ้าเราก็น่าจะแห้งประมาณนู่นแหละเกือบเที่ยงนะคะโอเคค่ะ อี พี แรกวันนี้นะคะก็รู้สึกว่ามันฉุกละหุกไปหน่อยนะคะเพราะว่าทำอะไรมาทั้งวันแล้วก็เลยไม่ค่อยได้ถ่ายอะไรให้พี่ๆดูมากนักนะคะก็อยากจะให้เห็นอาวิถีชีวิตนะคะของคนกะเหรี่ยงแดงอย่างพีชนะคะตั้งแต่เด็กว่ากินอยู่ยังไงเป็นอยู่ยังไงที่บนดอยนะคะอันนี้คือบ้านดอยนะคะคือบ้านของยายหรือว่าบ้านก็เปรียบเสมือนบ้านหลังที่สองของพีชนั่นเองนะคะก็อยากจะให้เห็นวิถีชีวิตแล้วก็เห็นในหมู่บ้านของยายด้วยนะคะว่ามันเป็นยังไงเขากินอยู่ยังไงเขาใช้ชีวิตกันยังไงนะคะซึ่งช่วงนี้พี่ก็อาจจะต้องอยู่บนบนดอยนะคะก็อย่างที่บอกก็คือต้องมาดูแลคุณยายนะคะก็อยากจะไม่อยากจะทิ้งคลิปนะคะก็อยากจะถ่ายคลิปให้ดูในเมื่อโตมาจาก ความเป็นชนเผ่าของตัวเองก็ต้องนำเสนอความเป็นชนเผ่าของตัวเองแค่นั้นนะคะที่อยากจะนำเสนอนะคะโอเควันนี้จะไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กด subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้ลูกพีช Channel ด้วยขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะคะที่รักและติดตามหนูทั้งในเพจแล้วก็ใน YouTube นะคะวันนี้ยังไงก็จะขอไปขอตัวไปก่อนแล้วก็ติดตามกันใหม่ใน อี พี ที่สองโอเควันนี้ไปก่อนสวัสดีค่ะ คือปากกา เออเนี่ย